เถียงขนาดนั้นเคยดู
ฟันแตกเลยนะ
อ่า
ก็ฟันแตก
ข้าวหมูก็ข้าวหน้าหมูเกาหลีใน
ฮะ
เขาเรียกอะไร food court ปะ
คือคุย เรื่องข้าวโพดทำไมมันมา
food court แล้วคือฟัน
เออเอาแล้วคุยเรื่องข้าวโพดอยู่แล้วทำไมมันกลายเป็นในนั่นได้วะกูไม่เข้าใจเลย
ข้าวหมูได้
เอยโย
โมลาเอาสักเรื่อง
แล้วเราอยากพูดอะไรก็พูดผมว่าอีกแล้ว
ฟั
เออ
งก่อนได้ไหม
ว่า
ฟังให้จบได้ไหม
เอาเรื่องที่มันเอาเรื่องที่มันโยงกัน
อ่าฟัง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 ก่อนฟังก่อนฟังก่อน
คือมันเกี่ยวมันโยงกันเพราะว่าเรากินข้าวหน้าหมูเกาหลีใน
ได้
food court แล้วฟันแตก โยง
อ๋
อ๋อ
กันเห็นไหม
อ
ฟันแตกเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นเลยวะแล้วสวัสดีครับ
กระดูกหมูเหรอ แต่มันแข็งขนาดนั้นเลยนะ
คุณมาแล้วเหรอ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 
หมูมันแข็งหรือว่าฟันโมลาอ่อนเอง
ดูจาก
ไม่รู้ว่าเราเคี้ยวอะไรสักอย่างเหมือนงาแต่มันไม่ใช่งามันแข็งอะแล้วเราก็นึกว่าเฮ้ยเศษกระดูกหรือเปล่าแล้วก็
ครับ แล้วก็
เศษ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยมาช่วยด้วยอ้า
ซึ่งเอาตรงๆมันก็ไม่เชิงฟันแตกแต่มันก็แตกแหละ
เอ้า
เอา
คือว่ามันเป็นคือว่าตรงที่แตกอะมันคือตรงที่เราไปอุดฟันกรามไว้แต่ว่า
โอ้โห
มันหลุดเอาฟันจริงมาด้วย
โอ้โห
อ่ะ ฟันแตกที่ไม่แตก
เข้าใจไหมฮะ
แต่
ก็คือมันหลุดสิ่งที่มันแตกจริงๆอะก็คือตรงปูนที่มันอุดเอาไว้
อืม อือฮึ
แต่ว่ามันแค่หลุดเอาฟันจริงมาด้วยเท่านั้นเอง
อ๋อ
น่ากลัวจังวะ
อ๋อ จังซี่
ใช่แต่ว่าเราก็ไม่เลิกกินข้าวหมูนะเอ้ยข้าวหน้าหมูเกาหลีนะ
เดี๋ยวฟัน
อะไรอะคุณแกล้งน้องเหรอไม่ผมไม่ได้แกล้งแล้วก็ขอโทษที่อ่านช้านะ
มันอร่อยอะ
พอดี นิดนึงนิดนึง
อืม ยำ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 เงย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  วันนี้หนูเป็น
อืม
โอ้ย
เด็กดีจังเลยไม่กัดเราด้วย
โดนต่อยแน่เอ้าผิดอีก
โอ้ย
ผมผิดผมผิดอะไร
อะไรในต่อย
ไม่นะไลเนอร์ไม่เคยต่อยใคร เยไลเนอร์เนอะกัดนิดหน่อยไม่หน่อยเลือดออก
ไม่ไม่ไม่ไรเนอร์ไม่ได้ต่อย
โอเคโอเค ทุกคนทุกคน
เนยอะต่อยผม
เราจะ
ไปนะหมามีไม่ต่อยพี่มาร์ค
ฟังนะฮะ เราจะลองเราจะลองกัดแบบแรงๆว่ามันจะมีเสียงหรือเปล่า
อ่ะลองดูลองดู
อันหนึ่งสองสาม
ระวัง ระวังฟันแตกนะ
ไม่เห็นมีเสียงอะไรเลยอะ
จบแล้วล่ะ
บ้านดันไปขนาดนั้นแล้วยังจะ